ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ นะฮะแล้วก็พบกันแล้วท่านก็สามารถที่จะติดตามผลงานของผมได้ ในช่องทางต่างๆนะครับ คลิปเสียงก็จะมี ตอนเช้า แปดนาฬิกาก็จะส่งออกมา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็ ตอนเย็นนะ สิบแปดนาฬิกาก็จะส่งมาอีกรอบหนึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และคลิปเสียงวันเสาร์วันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนมีนาคม ผมก็รับปากกับแฟนๆรายการไว้ว่า จะ พูดคุยกับท่านแต่ว่าในลักษณะ เป็นแบบตามติดทิดบ้วน คือ อาจจะไม่เจาะจงเฉพาะเรื่องของการเกษตรนะครับก็คุยเรื่องทั่วๆไปเบาๆในวันเสาร์วันอาทิตย์ อะไรประมาณนั้น ส่วนรายการทาง Facebook YouTube ก็วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ นะหนึ่งทุ่มครึ่งจันทร์กับศุกร์วันพุธก็หนึ่งทุ่ม แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ตอนเช้าทางช่องเก้าอสมทนะฮะหมายเลขสามสิบท่านก็ติดตามรับชมรายการทิดบ้วนชวนคุย ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ท่านสามารถที่จะพูดคุยกับผมได้ทีนี้ใครจะให้ผมคุย เรื่องอะไรก่อน นะครับผมก็หยิบเรื่องนั้นมาคุยก่อนนะฮะอย่างวันนี้มีคนสนใจฮะ สนใจว่าไงครับ สนใจว่า เอ๊ะ ปลูก มะกรูด ขายดีไหมอาจารย์ แหมอันนี้ผมก็ต้องบอกว่า ถ้าเทียบกันระหว่างปลูกมะกรูดขายกับปลูกมะนาวเนี่ย ถ้าปลูกมะกรูดมันง่ายกว่า ดีกว่า เพราะว่า มะนาวนั้น มันต้องทำให้ต้น มันมีใบที่สมบูรณ์ และพอมีใบที่สมบูรณ์แล้ว ก็จะต้อง รอให้มันมีดอก ดอกออกมาแล้ว ก็ต้องรอให้ติดลูก พอติดลูกแล้วจะทำยังไงให้ผิวมันสวย ผิวไม่ลายไม่ด่าง นะฮะน้ำหนักดี น้ำดีถึงจะขายได้ราคา นะฮะแต่ถ้าปลูกมะกรูด ลำพังมีใบออกมาสมบูรณ์ เราเก็บใบขายได้แล้ว เรื่องนี้ก็มีเรื่องเล่ากันซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็มีอยู่วัน ท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวีเศรษฐภักดีก็พี่วีของผมเนี่ยนะ ก็ ฝึกเปิดฝึกอบรม นะเรื่องของการปลูก มะนาว นะฮะที่ศูนย์วิจัย และพัฒนาไม้ผลเขตร้อน ซึ่งก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเนี่ยนี่อันนี้พี่วีก็เล่าให้ผมฟังเอง นะปรากฏว่าในการมาอบรมเรื่องมะนาวเขาก็ คุยเรื่องมะกรูดด้วย สุดท้ายปรากฏว่าคนที่มาอบรมเรื่องมะนาว เปลี่ยนใจกลับไปปลูกมะกรูดขาย นะฮะ <laughs> แต่จริงๆแล้วมันก็ จะพูดถึงมะกรูดหรือจะพูดถึงมะนาว มันก็เป็น ไม้ยืนต้นตระกูลส้ม นะครับ มะกรูดเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นตระกูลส้ม นะแล้วก็ สามารถที่จะใช้ผลผลิต นะฮะ จากการ ที่เอาใบเนี่ยไปใช้ นะครับแต่ว่า แน่นอนที่สุดอะเราก็บอกว่าเอ๊ะมันก็มีลูกนะอ้าวใช่ลูกมะกรูดนี่ก็เขาก็เอาไปใช้ประโยชน์บางคนก็ไปเอา ผิวของผล มะกรูด นะฮะใช้ประโยชน์ได้เยอะแล้วก็ลูกมะกรูดเองเขาบอกเดี๋ยวนี้เห็นเขาไปทำแชมพงแชมพูรวมไปจนกระทั่งถึงถ้าเป็นนักเที่ยว ท่องราตรีสมัยหนุ่มๆท่านจำได้ไหม เวลาจะไปปัสสาวะ นะ <laughs> เขาก็มีลูกมะกรูดไปวางเอาไว้แทนลูกเหม็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เขา นะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเอาเป็นว่าท่านตัดสินใจละ จะปลูกมะกรูดกันละ นะ ถ้าเราจะปลูกมะกรูดนะฮะ สิ่งสำคัญที่เราต้องพิจารณาก็คือพื้นที่ คือขอให้เป็นที่ที่มันมีการระบายน้ำดีครับ นะ น้ำขังไม่ได้ คือมะกรูดนั้น ชอบที่ดินระบายน้ำดีน้ำไม่ท่วมขัง นะเพราะว่าถ้าน้ำท่วมไม่ชอบเลย นะครับ และ พี เอช ของดินเนี่ย ก็ควรจะปรับให้ได้ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง เจ็ด นะฮะแล้วแน่นอนที่สุดอะ ดินปลูกต้นไม้ ยังไงก็ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เยอะๆนะมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก หรือว่าถ้าจะปลูกกันเป็นไร่เป็นสวนเลย นะหว่านพืชตระกูลถั่วไถกลบไถกลบสักสองรอบได้ก็จะเป็นการดีเยี่ยมหลังจากนั้นก็จึงค่อยมาตีหลุมปลูกกันในภายหลัง นะฮะอันนี้ก็จะช่วยได้ นะแต่ว่าบางคนก็บอกอาจารย์ผมปลูกไม่เยอะหรอก นะฮะปลูกไม่เยอะ แต่ว่าอยากจะไม่อยากวุ่นวาย อยู่กับเรื่องของการต้องฉีดพ่นหยูกยากันหนงหนอนอะไรเนี่ยนะ ไอ้อย่างนั้นต้องไปสร้างโรงเรือน นะมุ้งตะข่าย อันนั้นก็ใช้ขนาด ความถี่ของช่อง ที่มีขนาดยี่สิบเมช เมชนี่สระเอมอม้าชอช้างนะภาษาฝรั่งเขียนว่า M E S H ก็หมายความว่ายี่สิบช่องต่อต่อนิ้ว นะ อันนั้นก็เป็นการที่เรียกว่าปลูกในโรงเรือนซึ่งเรายังยังไม่คุยเอาเป็นว่าเรามาปลูกโดยทั่วไปทีนี้ ถ้าปลูกโดยทั่วไปเนี่ยนะ เราก็ควรจะ ยกแปลง นะฮะ ขนาดแปลงที่เหมาะสมในการปลูกก็อย่างน้อย ควรจะ มีความกว้างประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็ ยก ร่องสูงขึ้นมา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน จากผิวดิน แล้วก็เว้นช่องทางเดิน กว้างห้าสิบเซน นะครับ นึกออกนะท่านนึกภาพตามผมไปด้วยนะ ยกแปลงขึ้นมาหนึ่งเมตรเหมือนเหมือนเราจะปลูกผักเนี้ยนะ อยู่หนึ่งเมตรเว้นช่องทางเดินห้าสิบเซน แล้วก็ เว้น ไป อีกแปลงหนึ่งก็อีกหนึ่งเมตร นะครับประประมาณอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้ การปลูก ก็ควรจะปลูกแบบแถวคู่ สลับฟันปลา หมายความว่า ในหนึ่งเมตรเนี่ยแถวซ้ายแถวขวา แต่อย่าปลูกให้ต้นมาตรงกัน ปลูกให้ต้นมันเป็นสามเหลี่ยมอะนะอันนี้สลับฟันปลา นะครับ ก็ใช้ระยะปลูกระหว่างต้น ห้าสิบ เซนติเมตร ระยะระหว่างแถวก็ห้าสิบเซนติเมตร นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นในพื้นที่หนึ่งงาน นะครับ หนึ่งงานก็คือ อ่า ยี่สิบคูณยี่สิบเมตร หรือสี่ร้อยตารางเมตรเนี่ย ก็จะมีแปลงปลูกหน้ากว้างหนึ่งเมตร ยาวสิบแปดเมตรขนาดสิบแปดแปลง นะครับ แล้วก็แต่ละแปลงก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบสองต้น นะรวมจำนวนมะกรูด ทั้งหมดก็จะได้ หนึ่งพันสอง ร้อยเก้าสิบหก ต้น นี่พื้นที่งานเดียวนะ <coughs> นะ งานเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ตารางวา สี่ร้อย ตารางเมตร นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ระยะปลูกที่ ห่างมาก เนื่องจากว่าการผลิต ใบมะกรูดนั้น เราปลูกแล้วเราก็ตัด ปลูกแล้วเราก็ตัดนะฮะ ปลูกปลูกแล้วเราเดี๋ยวเราก็ตัดใบ ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะไปปลูกห่างทำไม ถ้าจะปลูกห่างนั้น ปลูกเป็นต้นอันนี้ก็ เก็บเกี่ยวยาก นะ อันนี้เราปลูก ปลูกเหมือนผัก นะครับ แต่ว่าเราตัดใบเอามาใช้ประโยชน์ ทีนี้กิ่งพันธุ์ อันนี้ง่ายๆเลยครับ เราสามารถที่จะใช้ต้นพันธุ์ที่ขยายจากการเพาะเมล็ด ก็ได้ แต่ว่าถ้าจากต้นเพาะเมล็ดแข็งแรง เพียงแต่ว่า กว่าต้นมันจะโตเนี่ยมันช้า นะฮะ บางคนก็ใช้กิ่งปักชำ หรือจะเป็นกิ่งตอน ถ้าเป็นกิ่งปักชำกิ่งตอนเนี่ย มันก็จะ ได้ต้นโตมาเลย อย่างน้อยต้นก็เท่านิ้วก้อยแล้ว นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นเพาะเมล็ด ช่วงแรกเนี่ยมันจะช้า นะฮะ เพราะฉะนั้น ต้นพันธุ์ที่พร้อมปลูกลงแปลงก็ควรจะมีอายุ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วอย่าไปเอากิ่งพันธุ์ที่ ราก ไม่ดีก็คือว่าบางทีเขาปลูกเอาไว้ในถุง นะ ปลูกไว้ในถุงแล้วรากมันก็ขด มันก็ม้วนวนอยู่ในถุงเนี้ย อย่างนั้นไม่ดีอ่ะ ต้นมันจะไม่ค่อยโต แต่ที่สำคัญ ถ้าปลูกพืชตระกูลส้มเนี่ย ต้องรู้ไว้เลยนะ ว่ามันมีปัญหาโรคแคนเคอร์ของส้ม นะ ไอ้โรคแคนเคอร์นี่ก็คือ เราจะเห็นเป็นตุ่มนูน สีน้ำตาล นะฮะ เป็นเป็นสะเก็ดเหมือนไฝอะครับ นะฮะ แต่ว่าอาจจะเม็ดโต เม็ดเล็กกว่าทิศไฝทิศบ้วนบางมาหน่อยนะ อันนี้ก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Xanthomonas campressis citri นะฮะ อันนี้พยายามไอตอนเลือกกิ่งพันธุ์มาก็ ตัดแต่งกิ่งออกเสีย เพราะว่าไอ้โรคนี้เวลามันติดมาเนี่ยมันก็จะมาแพร่ในแปลงปลูกของเรา และที่สำคัญเนี่ยนะฮะ มันจะมีไอ้เรื่องของการแพร่ระบาด แล้วก็ถ้ามันเป็นที่กิ่งเนี่ย ถ้ามันเป็นรอบกิ่งเนี่ย ถึงตายนะ ไอ้นี่ที่ผมพูดไม่ใช่พูดเฉยๆ ผมเคยทดลองมาแล้ว ซื้อกิ่งมะนาวกิ่งมะกรูดนี่แหละ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ดูซิมันจะเป็นยังไง นะ ถ้ามันเป็นรอบกิ่งแล้วตาย นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุด ถ้าตอนป้องกัน เขาก็จะใช้พวกสาร copper oxychloride ในการฉีดพ่นป้องกัน แต่ว่าถ้าเกิดโรคขึ้นมาแล้ว ก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ อย่างเช่นพวกสเตปโตไมซิน ห้าร้อย พี พี เอ็ม นะฮะ ในการที่จะเอามาป้องกัน หรือบางทีเขากลัวเขาก็เอากิ่งพันธุ์มาแล้วแช่เลย นะ แช่ในสเตปโตไมซินเนี่ย นะ ก็เหมือนยาคนเนี่ยแหละนะครับ นะ อันนี้ก็จะช่วยได้ นะครับ อ้าว ก็ขอให้ระมัดระวังนะ พืชตระกูลส้ม ส้มเป็นโรคอะไร มะกรูดก็เป็นได้เช่นนั้นเหมือนกัน ทีนี้เวลาปลูกไปแล้ว อันนี้เราปลูก ไม้ผล แต่ปลูกเหมือนผัก เพราะเราจะเอาใบไปใช้ ใช่ไหม เหมือนปลูกผักกินใบอ่ะ ถ้าปัญหาใหญ่ก็คือวัชพืช นะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย เขาปลูก เขาแก้ปัญหาทีเดียว เขาใช้ผ้าพลาสติก นะฮะ มาคลุมแปลงเลย เจาะรู ปลูก หรือ เอาฟางข้าว นะฮะ มาคลุมแปลงเยอะๆ เพื่อป้องกันวัชพืช แล้วก็ช่วยในการรักษาความชื้นในดินได้ดี นะครับ ระบบน้ำที่เราอาจจะให้เนี่ยนะ ผมก็ แนะนำว่า ใช้ระบบน้ำหยด หรือว่าจะเป็นการจ่ายปุ๋ยไปพร้อมๆกับการให้น้ำเลย อันนี้ถ้าเราปลูกเยอะนะ เราก็ทำซะ ทีเดียวไปเลย ที่เขาเรียกว่า fertigation เนี่ย นะฮะ เขาก็เอา fertilizer มาบวกกับ irrigation ก็เป็น fertigation คือการให้ปุ๋ยไปพร้อมๆกับน้ำ ซึ่งก็ต้องเป็นปุ๋ยในระบบนี้ด้วยนะฮะ ทีนี้ ถ้าเผื่อว่า เอาท่านบอกว่าไม่เอาไม่ได้คลุมพลาสติกพลาสติก อันนี้ก็ต้องคอยหมั่น ควบคุมวัชพืช แล้วก็ถ้าไม่ใช้พลาสติกก็ เน้นหนักไปที่วัสดุพืช จะเป็นฟางข้าว จะเป็นใบไม้ผุ จะเป็น กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวสับ นะคลุมไว้ แต่อย่าลืมนะ ระวัง อาการที่จะเกิดรากเน่าน้ำต้องระบายออกให้ดีนะครับ อย่าให้เกิดการขังน้ำเป็นอันขาดทีเดียวเชียวนะครับ นี่ นะ ทีนี้ปุ๋ยที่ใส่ครับ ปุ๋ยที่ใส่เนื่องจากว่า เรา เราปลูกมะกรูด แล้วเราเน้นไปที่ใบ นะฮะเราเน้นไปที่ใบ เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่ใช้นี่ ต้องตัวหน้าเยอะครับ ตัวหน้าเยอะ ตัวกลางตัวท้ายก็น้อยๆหน่อยได้ นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผมก็ จะเลือกปุ๋ย ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะฮะยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดเนี่ยฮะ ก็เอาเอามาใส่ซะ นะครับถ้าเราได้ปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดเอามาใส่แล้วเนี่ย นะ มันก็จะมีการแตกใบอยู่เสมอเสมอ นะครับนี่ก็ใช้ประมาณห้ากรัมต่อต้นนะ นะแต่ว่าถ้าเผื่อท่านเลือกเอาปุ๋ยสูตรเสมอ นะก็อาจจะ ต้องสมผสมกับยูเรีย นะเอายูเรียใส่เข้าไปด้วย นะครับ แต่ว่าถ้าให้ได้สูตรเป๊ะๆเลยนะ ต้องเป็นสูตรตัวกลางต่ำ ตัวหน้าสูงตัวท้ายสูง นะฮะคือเราเราไม่ไม่ไม่เน้นไปที่ดอกละ นะฮะอย่างเช่น สูตร ที่ ไนโตรเจน สองส่วน ฟอสฟอรัสหนึ่งส่วน โพแทสเซียมสองส่วน อย่างเนี้ยช่วยได้ ทีนี้เนื่องจากว่าในปัจจุบันเราก็รู้ว่า มูลค่าของปุ๋ยนั้นมันมีราคา นะเราก็ใส่ให้มัน ถูกตำแหน่งหน่อยนะ นะบริเวณ พื้นที่รากแล้วก็รดน้ำรดท่าเสีย นะครับนี่ทีนี้บางคนบอกว่าเอาปุ๋ยทางใบช่วยด้วยได้โอ้ถ้าได้อย่างนั้นมันก็แจ๋วสิ ถ้าปุ๋ยทางใบก็เอาสูตรนี่ สามสิบ สิบ สิบนะไนโตรเจนเยอะหน่อยฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็น้อยลงมานะครับก็ใส่ไปมีธาตุอาหารเสริมอาหารรองฉีดพ่นทางใบด้วยเพราะบางครั้งอินทรีย์วัตถุมันก็ไม่พอเพียง อย่างนี้ ทีนี้ เนื่องจากว่า เราจะผลิตใบ เราก็ต้องป้องกันไอ้ตัวกินใบสิ ไอ้แมลงกินใบเนี่ยมันก็มีเยอะแยะเลยนะครับ นะ เช่นอะไร หนอนแก้วส้มโอ้นี่ตัวแสบ นะครับ หนอนแก้วส้มนี่ไอ้ตอนที่ตัวมัน ยังเล็กๆอยู่เนี่ย ก็จะดูเหมือนขี้นกเลยนะ สีน้ำตาลมีลายขาวพาดที่คอนี่หนอนแก้วส้ม นะครับแต่ว่าตัวเริ่มโตขึ้น นะมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวกินจุ นะครับกินจุ อ่าอีกตัวหนึ่งก็เพลี้ยไฟ นะอีกชนิดหนึ่งก็หนอนชอนใบอู้หนอนชอนใบนี่ร้ายกาจมาก นะครับ ร้ายกาจมันก็มี เจาะเข้าไปที่ใบแล้วก็ชอนชัยเข้าไปเป็นสีขาวๆเป็นคราบเดินไปเดินมานั่นแหละนะครับ นะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็ เราก็ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้นะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราใช้แล้ว เราก็ เรียกว่าเก็บผลผลิตหลังจากที่สารนั้นหมดฤทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะ ที่เขาแตกใบอ่อน ช่วงแตกใบอ่อนเราก็ใช้ละ นะก็มีเยอะแยะ สลับกันไปสลับกันมาอะบาเมกตินไซเปอร์เมทรินอิมิดาคลอพริดฟิโพนิล ไดโนทิโฟแรนอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ ถ้าปลูกเป็นการค้า ก็จะฉีดพ่นในวันที่หนึ่งวันที่สี่และวันที่เจ็ด หลังจากที่มันแตกยอด ที่เขาเรียกว่าไอ้ระยะเขี้ยวงู นะเนี่ยก็ฉีดพ่นแต่ว่า จริงๆแล้วถ้าเราดูแลดีเนี่ย ผมว่า พอแตกใบอ่อนออกมาประมาณสักใบที่วันที่สี่เนี่ยเพราะว่าฉีดพ่น แล้วช่วงนั้นเราก็งด เราก็ไม่เก็บ ผลผลิต นะรอจนกระทั่งสารหมดฤทธิ์แล้ว นะเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตทีนี้เวลาเราป้องกันกำจัดอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีไอ้พวก มาลงแมลงมาอ่าเรียกว่า ทำลายเพราะว่ากว่าตัวแก่จะมาบินมาจะวางไข่โอ้ยเราเก็บผลผลิตไปขายแล้ว <coughs> นะ สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการตั้งทรงพุ่มครับ นะ การตั้งทรงพุ่ม คือหลังจากที่ เราย้ายลงแปลงปลูกไปแล้ว ประมาณสัก สี่ถึงหก เดือน นะ ก็รากเริ่มแตกกิ่งใบเริ่มแตก แนะนำให้ตัดแต่งปลายยอดออก ที่ระดับความสูง หกสิบเซน นะหกสิบเซนแปดสิบเซนอะไรประมาณนี้แหละ นะ จากผิวดินนะ แล้วก็ ตัดกิ่งแขนงออก ให้ลำต้นส่วนล่างเนี่ย นะ เราสร้างให้เป็นลำต้นเดียวขึ้นมา ที่เขาเรียกว่ามีหน้าแข้งมีหน้าแข้ง นะมีแข้งมีขาว่างั้นเถอะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะ ก็ ตัดแต่ง ตาที่จะเริ่มผลิแล้วก็ยืดออกมาเป็นยอดใหม่ แล้วก็เลือกยอดใหม่ที่แข็งแรงไว้ นะให้เติบโตพุ่มขึ้นไว้สัก สองสาม ยอด โดยที่ให้แต่ละยอดเนี่ยมันกระจายห่างกัน มันก็จะช่วยทำให้มัน ใบมันไม่รกไม่ทึบ แล้วการกระจายของกิ่งเนี่ย ก็จะเป็นไปได้ อย่างดี นะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นในหนึ่งต้นเนี่ย ถ้าเราจะถ้าเรามีการตัดแต่งกิ่งดีนะ หนึ่งต้นมันควรจะออกมาแล้วมียอด ประมาณหกยอด นะฮะเดี๋ยวท่านลองนึกภาพตามผมไปด้วย มีหน้าแข้งคือลำต้นหลักขึ้นมา หกสิบถึงแปดสิบ เซน พอเราตัดกิ่งปั๊บ มันจะแตกมาสองกิ่งถูกไหมครับ โอเค ตัดแตกมาสองกิ่ง แล้วตัดอีกที นะ มันก็จะแตกออกมาอีก สองกิ่ง เนี่ยฮะ อ่าแล้วเราก็ ตัดกิ่งนั้น อีกสองกิ่ง คือจากหนึ่งเป็นสอง จากสอง นะอ่าถ้าเราเลี้ยงไว้ มันก็จะ แตกขึ้นไปต้องตัดให้ให้เหลือกิ่งใหม่อีกสามยอด ประมาณหก หกยอด นะเอาอย่างนั้นละกัน ทีนี้หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้ว โดยธรรมชาติมันก็จะแตกตา แล้วก็จะเกิดยอดใหม่ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตยืดตัวออกมา ใบจะเริ่มคลี่สุดนะ ประมาณสามสิบวันครับ ประมาณสามสิบวัน และใบก็จะพร้อมเก็บเกี่ยว หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่ง นะสี่สิบห้าถึงหกสิบวัน โดยเวลาตัด ก็ตัดให้ลึก ให้เหลือตอ ตอละสองตา อันนี้ จะได้น้ำหนักผลผลิตประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยกรัม ต่อต้น นะหรือประมาณ ตันครึ่งต่อรอบ ทีนี้ก็เอาละแหมตัดทีหนึ่ง นะได้ประมาณตันครึ่งต่อรอบเนี่ย นะ ก็ผลผลิต นะครับ ปีหนึ่งได้กี่รอบได้ประมาณหกรอบ เพราะฉะนั้นจะปลูกมะกรูดเพื่อเก็บใบไม่ใช่เลี้ยงต้นใหญ่โตมโหฬารปีนขึ้นไปเก็บไม่เอานะครับอย่างนั้นไม่เอานะ <laughs> ต้นเตี้ยๆยืนเก็บใบ นะเก็บแล้วก็ตัดให้มันโกลนให้มันแตกใหม่ อะไรประมาณอย่างนี้ พี่น้องครับสนใจไหมเล่า ถ้าสนใจนะ นี่ท่านก็สามารถที่จะ ฟังย้อนไปย้อนมาตรงไหนไม่เข้าใจ นะอ้าวท่านก็ถามถามมาได้ ถามมาที่ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ในกรณีที่ท่านเขียนจดหมาย หรือท่านจะไปฝากคำถามไว้ นะที่เราออก อ่ารายการเกษตรเต็มสูตรทุกวันพุธ นะเวลาหนึ่งทุ่ม ในรอบสัปดาห์ท่านมีปัญหาอะไร ท่านก็เก็บคำถามไว้ แล้วก็ไปถามในรายการเกษตรเต็มสูตรนะฮะทุกวันพุธนะฮะอันนี้ก็ ไปถามที่นั่นก็เร็วดีเหมือนกัน นะฮะหรือจะอินบง inbox อะไรก็แล้วแต่แต่ผมบอกกับท่านนิดนึงนะว่า บางทีทีมงานผมมันน้อยอะนะ <laughs> ผมก็ ถ้าใครถนัดเขียนจดหมายเขียนเลยไปรษณียบัตรง่ายสุดนะหรือจะ โดยช่องทางไหนก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกกันแล้วกันเอา หวังว่าคุยวันนี้ ก็คงจะมีเศรษฐีใหม่ไปผลิตใบมะกรูดในเชิงการค้า ถ้าตลาด เขาอยู่ตรงไหนไปหาซิ มีใครรับซื้อใบมะกรูดบ้างถ้า ใบมะกรูดสด ขายแล้วเหลือ เราจะแปรรูปยังไงให้เป็นใบมะกรูดอบแห้งส่งจำหน่ายขายแม้กระทั่งระดับนานาชาติเดี๋ยวนี้คนไทยชาวอาเซียนนะไปอยู่ในต่างประเทศยุโรปอเมริกาเยอะแยะ นะฮะก็ลองหาตลาดกันดูนะครับเรื่องตลาดนี่ก็ต้องยอมรับว่าทิดบ้วนบางประมาไม่เก่ง นะท่านจะเก่งกว่าผมเยอะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน